อายุบวร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผม Nitipoom Navaratna แล้วก็ทีมงาน ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลกครับทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมและก็ทีมงานยังคงรับใช้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยแบบศรีลังกา ซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราแบบเท่าใดนักนี่นะครับ นั่งเครื่องบินเพียงแค่สามชั่วโมงกว่าๆก็ถึงกรุงโคลัมโบ เวลาท่านไปที่นั่นนะครับท่านจะพบว่า ประชาชนผู้คนศรีลังกานี่นะครับจะนิยมดื่มเครื่องดื่มแบบประเภทหนึ่งครับที่เรียกว่าชาถ้าเป็นชาวแบบศรีลังกาจริงๆนะครับจะเรียกชาว่าเต้หรือเต ชาเนี่ยถูกนำมาปลูกครั้งแรกครับในทาง ตะวันออกเฉียงใต้ ของนครแคนดี้ซึ่งเป็นอดีตกรุงแคนดี้ซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่านี่นะครับ แล้วก็ ผลน่ะปรากฏว่าเป็นที่น่าพอใจตั้งแต่นั้นมาก็จึงปลูกชากันอย่างแพร่หลายแล้วก็ปลูกกันอย่างจริงจัง ผมเรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าชาเนี่ยนำมาปลูกครั้งแรกเนี่ยในปีคริสตศักราชหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่าในช่วงคริสตศักราชหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ถึงในช่วงคริสตศักราชหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเนี่ยนะ เป็นช่วงที่ยังผลิตชาได้ปีหนึ่งก็ไม่กี่ตันแล้วฮะเพราะตอนนั้นเนี่ยยังไม่เป็นที่นิยมกันมาก ผู้คนยังไม่รู้จักจะดื่มกันมากนะนะ พอถึงในปีคริสตศักราชหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ปริมาณชาในศรีลังกาที่ผลิตได้เนี่ยนะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ตันแล้วนะครับ นี่เราพูดถึงตัวเลขที่เป็นหมื่นๆตันแล้วนะครับ พอชาเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะฮะ แล้วก็เริ่มดังขึ้นมาเนี่ยตามเมืองต่างๆในประเทศศรีลังกาเนี่ยนะก็หันไปทิ้งพืชเศรษฐกิจตัวอื่นนะแล้วก็ปลูกพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นั่นหมายความถึงชาขึ้นมา แล้วก็ไม่ว่าชาจะปลูกจากเมืองใดแล้วครับจากตอนเหนือตอนใต้ตะวันตกออกยังไงเนี่ยนะ ถ้าเป็นชาชั้นเยี่ยม ก็จะส่งออกอย่างเดียวฮะ พอรู้ว่าชาเนี่ยเป็นที่นิยมแล้วก็ชาจากศรีลังกาเนี่ยนะครับเป็นชาที่แถวหน้าของโลกตอนนั้นแหละครับ ผู้คนที่เกี่ยวดองหนองยุ่งกับเรื่องของชาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าชาเป็นผู้ผลิตชา หรือว่าเป็นรัฐบาลของศรีลังกาเองเนี่ยนะครับ ก็จะต้องคัดคุณภาพส่งออกกันอย่างดีมากอ่ะชาที่จะส่งออกนั้นต้องเป็นชาชั้นเยี่ยมเท่านั้นแล้วก็รายได้ของประเทศศรีลังกาครับก็ผันจากตัวอื่น มาเป็นรายได้หลักมาจากการปลูกชาครับ ยกตัวอย่างที่เมืองดิโคยาเนี่ยนะชาจะมีรสหวาน แต่ถ้าไปเมืองนิมปุระนี่นะครับเป็นชาพันธุ์ผสม เป็นชาซีลอนเหมือนกันเนี่ยนะแต่จะมีรสกลมกล่อมถือว่าเป็นชาที่มีรสชาติดี อย่างชาที่ปลูกที่เมืองนูวาลาแบบอิริยาเนี่ยนะจะเห็นว่าเป็นชาที่เวลารับประทานพอชาเข้าไปแตะลิ้นเนี่ยนะเราจะทราบได้เลยว่าเป็นชาที่รสนุ่ม แต่ว่าจะมีกรดอยู่นิดหน่อย คือพื้นดินเนี่ยก็จะมีความเป็นกรดอยู่ด้วยนะนะทำให้ ชาเนี่ยนะมีเปรี้ยวๆนิดหน่อย แต่ว่าผสมกันแล้วเนี่ยนะก็กลมกลืนน่ารับประทานครับ ชาที่ปลูกจากเมืองนัวลาแบบอิริยาเนี่ยนะจะถือว่าเป็นชาที่มีคุณภาพดีพอๆกับชาที่ปลูกที่เมืองแคนดี้ แล้วก็ทั้งสองเมืองเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยตั้งแต่ สองพัน ถึง สี่พัน ฟุตทีเดียวนะครับ ที่เมืองแคนดี้เนี่ยนะครับจะมีพิพิธภัณฑ์ชา เวลาเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ชาเนี่ยนะเราจะเห็นว่าเขาจะเล่าเลยฮะจะบอกจะแสดงเลยครับว่า ตั้งแต่ชาเริ่มเข้ามาประเทศศรีลังกาครั้งแรกนั้นเป็นยังไง แล้วก็พัฒนาการเนี่ยเป็นยังไงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังแสดงเครื่องไม้เครื่องมือ ที่ใช้ตั้งแต่ปลูกชาใช้ตั้งแต่ผลิตชาอะไรต่างๆนานา แล้วถ้าท่านไปเยือนเมืองแคนดี้เนี่ยผมแนะนำครับว่าควรจะไปเที่ยวไปชมที่พิพิธภัณฑ์ชาที่นั่นจะมีร้านอาหารให้ท่านทานอาหาร แล้วก็จะมีสถานที่ที่จะดื่มน้ำชาแท้ๆของซีลอน และนอกจากนั้นนะครับก็ยังจะขายพวกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับชาอีกด้วย กว่าจะเป็นชาที่ทำให้เรารับประทานกันทุกวันนี้นะ การผลิตชาก็มีมากมายหลายขั้นตอนนะ หลังจากที่ทำไร่ชาลงทุนปลูกชาแล้วเนี่ยนะก็จะต้องไปจ้างผู้คนจ้างคนงานเนี่ยนะมาเด็ดยอดอ่อนของชาครับ แล้วเมื่อได้ยอดอ่อนของชาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะก็นำยอดอ่อนของชานะมาเกลี่ยกระจายขยายไปแล้วก็ใช้ลมเป่าให้แห้งนะ แล้วพอแห้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องอัดยอดอ่อนชาเนี่ยนะให้มันเป็นผงแตกกระจายเลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็เอาไป วางอยู่บนตะแกรงเพื่อจะล่อนแยกประเภทของชาครับ พอชาอยู่บนตะแกรงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะก็ตะแกรงก็จะทำหน้าที่ร่อนแล้วก็จะมีอยู่สามรางแยกประเภทไปเลยนะ ถ้าผงใดก็ตามเนี่ยนะถ้ามาจากใบชาอ่อน ซึ่งเป็นยอดอ่อนของชาที่มีคุณภาพดีเนี่ยนะครับมันก็จะลงไปอีกราง อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักอาจจะเป็นเพราะคุณภาพอะไรกันแล้วแต่ครับแต่จะไปอีกราง แล้วรางนี้นะครับก็จะเป็นชาคุณภาพดี ถ้าท่านเป็นนักเดินทางเดินทางไปทั่วโลกเนี่ยท่านจะเห็นว่าทั้งโลกนี่ก็มีการเสิร์ฟชาเสิร์ฟน้ำชาเนี่ยนะ แต่การดื่มชาใน ประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับมีความแตกต่างจากการดื่มชาในประเทศอื่นครับ
การดื่มชาที่นี่นะฮะจะต้อง นำจากถ้วยอย่างเงี้ยครับ นำใส่ลงในจานรองถ้วย แล้วเมื่อดื่มฮะก็ดื่มจากจานรองถ้วยอย่างนี้ถึงจะถูกต้องครับ ส่วนการดื่มชาจากถ้วยอย่างนี้นะฮะไม่ถูกต้องฮะในหลายประเทศ